หาญปูเปิดใจแจงยิบปมเงิน2 ล้านยันมีหนี้ต้องใช้ลั่นเวรกรรมมีจริงจ่อฟ้องกลับคนทำเสียหาย สืบเนื่องจากกรณีที่ลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรีพร้อมทนายเดชาและทนายกุ้งออกแถลงข่าวถึงประเด็นปัญหาเกี่ยวกับปมอดีตดาราอดีตนางงามอักษรย่อนางงามปอและมีสามีเป็นนักการเมืองกู้ยืมเงินจ่ายเช็คเด้ง2 ล้านบาทนั้น ต่อมาเวลา 13:15 น.วันที่ 4 กรกฎาคมลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรีและลิลลี่เหงียนเดินทางมาสน.ทองหล่อเพื่อรอเจรจาปูมันธนาหิมทองคำและหานภักดีหานหิมทองคำ จากนั้นเวลา 14 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าปูมันธนาหิมทองคำและหานภักดีหานหิมทองคำพร้อมทีมทนายความนำโดยทนายประมาณลืองวัฒนวณิช และทนายกิ่งศิรินรดาลืองวัฒนวณิชต่อมาดนายเดชาและทนายกุ้งทนายของลูกหมีเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อเจรจาเรื่องหนี้สินจำนวน2 ล้านบาท โดยใช้เวลาเจรจาประมาณ1 ชั่วโมงออกมาแถลงข่าว เมื่อเวลา 15:25 น.ทนายประมาณแถลงข่าวว่ายอดหนี้วันนี้เมื่อเทียบลูกหมีโอนและคุณปูโอนกลับไปมาเหลืออยู่ 1.4 ล้านบาทปัญหาคือคุณทำลายชื่อเสียงไปขนาดนี้แล้วจะชดเชยอย่างไร ไม่เอาความจริงมาพูดไปโกหกประชาชนจนกระทั่งคุณปูกลายเป็นอาชญากรเสียหายมากตลอดระยะเวลามกราคมกุมภาพันธ์ก็เก็บทั้งต้นทั้งดอกมาตลอดเมื่อถึงเดือนเมษายนคุณปูถูกเพื่อนโกงเงินขาดมือ ไม่ใช่เหตุที่ไม่ชำระหนี้แต่เป็นเหตุที่เจ้าหนี้ลูกหนี้ถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ใช่มาแจ้งความเลยและจำนวน2 ล้านบาทนั้นไม่ใช่มูลหนี้ที่มีอยู่จริงไม่เกี่ยวกับมูลหนี้ทางคดีอาญาแต่ที่ตนไล่มามีดอกเบี้ยผิดกฎหมายรวมอยู่ในนั้นด้วย วันนี้จำเป็นที่ต้องพาคุณปูมาสน.แห่งนี้พร้อมยื่นข้อเสนอว่า 1.4 ล้านบาทคุณหารและปูพร้อมรับผิดชอบแต่ปัญหาที่คุณประจานจนสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงจะรับผิดชอบอย่างไรส่วนวันนี้การพูดคุยยังไม่มีข้อสรุปทนายประมาณกล่าว ว่าดังนั้นวันนี้จะแจ้งความหมิ่นประมาทและฟ้องร้องกับคู่กรณีและคนที่เมนในโซเชียล ด้านหานภักดีหานกล่าวว่าคนเรามีหนี้จำเป็นต้องใช้เพียงแต่ว่าวงเงินหนี้ที่เขาบอกว่า2 ล้านบาทนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมายอย่าเรียกว่าเรื่องนี้เป็นคดีเพราะยังไม่ได้เป็นคดี แต่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นสามารถประนีประนอมได้ถ้าไม่ได้ค่อยมาว่ากันที่เราขอเลื่อนรับไปเพราะตนยังไม่พร้อมและตนเพิ่งมาทราบเรื่องจากคุณปู เมื่อทราบสิ่งที่ตนทำคือตั้งบริษัทยูซัมมิตกรุ๊ปขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องเงินทั้งหมดมีอะไรมาพูดคุยผ่านทางนี้ได้เลยและเราจะดำเนินการให้ดังนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับคุณปูสามารถติดต่อได้เลย เมื่อทราบเรื่องผมบอกให้ปูรีบโทรหาลูกหมีทุกช่องทางแต่โทรไปไม่รับไลน์อ่านไปตอบเขายังมาอ้างว่าผมรับรู้เรื่องทุกอย่างของปูแต่ผมเพิ่งเคยเจอหน้าคุณ2 ครั้ง พูดคุยไม่เกิน10 คำ แต่คุณมาแอดไลน์ผมและส่งบันทึกประจำวันมาให้ ข้อมูลที่เขาพูดเขาจะหยิบมาบางส่วนที่พูดแล้วให้ตัวเองดูดีเขาพูดวันนั้นว่าไม่มีดอกเบี้ย แต่ข้อมูลที่มีอยู่ผ่านไป2 ชั่วโมงเรียกเงิน 2,000 ถ้าบอกว่าเอาเงินตรงนั้นมาลงทุนบอกอาชีพผมหน่อยว่าคืออะไรผมจะได้มาลงทุนบ้างเราไม่เคยบอกให้ไปลงทุนอะไรเลยสิ่งนี้คือดอกเบี้ยอย่างเห็นได้ชัด แต่คุณไปบอกว่าคิดดอกเบี้ยไม่เป็นแต่ในไลน์ก็เห็นชัดแล้วคุณจะรับผิดชอบอย่างไรหาญกล่าวต่อว่าอีกเรื่องที่ตนโมโหคือเป็นเรื่องระหว่างปูและลูกหมีพอมาฟ้องคนที่กระทบ3 คนคือลูกตน3 คนบรรลุนิติภาวะ1 คนอีก2 คนเรียนหนังสือลูกเจอคำถามว่าแม่จ่ายเงินหรือยัง เอาลูกตนมายุ่งทำไมตระกูลหิมะทองคำมี 200-300 คนก็ได้รับความเสียหายถ้าเรื่องวันนี้ภรรยาผมไม่มีงานเพราะเรื่องที่ลูกหมีไปพูดและเป็นความเท็จจะรับผิดชอบอย่างไร ตระกูลตนเสียหายตนขอความเป็นธรรมด้วย วันนี้ยังไม่เป็นคดีความวันนี้มาไกล่เกลี่ยและมารับทราบข้อกล่าวหาแต่วันนี้โซเชียลมีเดียกระจายไปแล้วตนจะไล่ฟ้องรายตัวส่วนถ้าจะมีการฟ้องร้องแล้วตนได้รับเงินชดเชยค่าเสียหายตนจะมอบเงินทั้งหมดให้มูลนิธิหิมะทองคำแน่นอนหาญกล่าว ด้านปูมันธนากล่าวว่าเริ่มต้นรู้จักเพื่อนๆจากเพื่อนที่ตีกอล์ฟตนได้คุยกันแล้วเขาบอกปัญหาของเขาว่าไม่มีงานทำเลยไม่มีงานละครและมีนักเรียนที่เรียนเดินแบบ 2-3 คนเท่านั้น มีค่าใช้จ่ายกับพ่อแม่ แฟนก็เลิกซึ่งเขามาคุยกับตนว่าได้ปล่อยเงินกู้กับร้านแว่นและได้ดอกเบี้ย 10% 15% 20% ซึ่งร้านแว่นไม่ได้จ่ายเงินมาหลายเดือนและเขาได้ดำเนินการแจ้งความแล้ว นอกจากนี้ เขามีฝากเงินเพื่อนชื่อกอและอาจารย์ลงทุนเกี่ยวกับหุ้นซึ่งเขาบอกว่าถ้าตนมีงานอะไรเพื่อมีรายได้เพิ่มเติมให้บอกตนตนจึงช่วยเหลือเขาพาเขาไปคุยกับผู้ใหญ่พูดคุยเรื่องละครพาเขาไปหา connection ทุกอย่าง นอกจากนี้แนะนำเพื่อนให้ทำธุรกิจร่วมกันตนให้เขาคุยกันเองเลยซึ่งเขาไม่อยากคุยโดยตรงกับเพื่อนของตนขอให้เป็นระหว่างพี่ปูกับเขาแล้วกันถ้าพี่ปูไปทำธุรกิจอะไรก็ให้ส่งดอกกับลูกหมี2 คน เพื่อจะไม่ต้องไปคุยหลายคนและเพื่อความสบายใจขอเช็คของตนค้ำประกันเอาไว้ตนให้ทุกอย่าง และวันที่2 มีนาคมเขาให้เซ็นสัญญาเงินกู้โดยบอกว่าให้เซ็นชื่อไว้เฉยๆ ให้กระดาษเปล่ามาให้เท่านั้นและไม่ต้องระบุดอกเบี้ยอะไรเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะผิดกฎหมายเขาจะดำเนินการเอง และวันที่ 18 มีนาคมเขาให้ตนส่งสัญญาเงินกู้นี้ไว้และต่อมาเขาแจ้งความตนว่าขาดส่งดอกเบี้ย1 วันปูมัณฑนากล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นการยืมเงินหรือไม่ปูมัณฑนากล่าวว่าตนช่วยเขาเพื่อหาเงินเพราะเขามาขอความช่วยเหลือส่วนทำไมถึงตกมาเป็นลูกหนี้ได้นั้นก็เขาไม่ยอมคุยกับเพื่อนของตนที่ตนแนะนำทำธุรกิจไปเขาขอมาคุยกับตน และขอเช็คตนค้ำประกันเพื่อเป็นหลักประกันและสัญญาเงินกู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจตนก็ทำตามนั้นซึ่งตนเคยของเขามาว่ามีทำธุรกิจอะไรบ้างซึ่งเขาไม่สนใจว่าตนไปทำธุรกิจอะไรเพียงแต่มองว่าเป็นเรื่องกู้ยืมเงินระหว่างกัน ยอดหนี้ที่ค้างอยู่ยังไงต้องใช้อยู่แล้วแต่ทุกสิ่งที่เขาทำกับปูกับลูกกับครอบครัวปู ทั้งนี้ตนยังไม่เคยบอกว่าจะไม่ใช้เขาส่งตัวแทนสสท่านหนึ่งมาคุยกับปู ในเรื่องของหนี้ที่เหลือและในระหว่างนั้นช่วงเดือนเมษายนปูโดนโกงที่ดิน100 ล้านบาทพอดีซึ่งตนบอกว่าจะนำที่ดินไปขายฝากเพื่อให้ได้ยอดเงิน2 ล้าน ซึ่งตอนนั้นตนพร้อมคืนทั้งก้อน แต่เขากลับไปแจ้งความก่อนและเขาเอาปูพูดกับพรรคการเมืองหลายพรรคมากว่าเมียหารเช่นเช็คเด้ง2 ล้านบาททุกคนเอาไปนินทาเอาไปเมาพร้อมกับไปพูดกับสสไปพูดกับผู้ใหญ่ระดับพลเอก ระดับรัฐมนตรีด้วยส่วนเช็คเด้งนั้นเป็นเช็คค้ำประกันเพื่อความสบายใจเขาให้เขียนอะไรก็เขียนหมดทุกอย่างตนจริงใจกับเขาในระยะเวลา4 เดือนตนหาเงินให้เขา600,000 บาท ตนเขาโรงพยาบาล5 ครั้งน้ำหนักลงไป6 กิโลก็เพราะเขาปูมัณฑนากล่าว